ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องผี จนกระทั่งฉันเข้าไปในสุสานเก่าแก่แห่งนั้น มันเป็นสุสานที่ถูกทิ้งร้างมานาน ต้นไม้เลื้อยปกคลุมป้ายหลุมศพ ฉันเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ รู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ทันใดนั้น ฉันก็ได้ยินเสียงกระซิบแว่วมา ออกไป ฉันขนลุกซู่ รีบหันไปมองรอบตัว แต่ก็ไม่เห็นใคร ฉันคิดว่าตัวเองหูแว่วไปเอง แต่เสียงกระซิบนั้นดังขึ้นอีก ออกไป ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า คราวนี้มันชัดเจนมาก จนฉันแน่ใจว่าไม่ได้คิดไปเอง ฉันเริ่มกลัว จากนั้นฉันก็เห็นเงาตะคุ่มคุ่มเคลื่อนไหวอยู่หลังป้ายหลุมศพ ฉันก้าวถอยหลังอย่างช้าๆ พยายามควบคุมสติ แต่เงาดำนั้นก็พุ่งเข้ามาหาฉันอย่างรวดเร็ว ฉันกรีดร้องสุดเสียงแล้ววิ่งหนีออกมาจากสุสานนั้นอย่างไม่คิดชีวิต ฉันไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในสุสานนั้น แต่ที่รู้แน่ๆ คือฉันจะไม่กลับไปที่นั่นอีกเลย บางครั้งสิ่งที่มองไม่เห็นก็อันตรายกว่าที่เราคิดเยอะ